Major Pentatonic ที่เข้ากับคอร์ด Major 7 ที่เป็นคอร์ด 1 นะครับ C คราวนี้วิธีเล่นให้เพื่อนๆลองเล่นทีละ3สายก่อนนะครับอย่างแรก 3 สายล่างก่อน คอร์ด 1 3 สายล่างจะเป็นอย่างนี้ คอร์ด 4 3 สายล่างจะเป็นอย่างนี้ เพื่อนๆสังเกตว่าจะต่างกันแค่โน้ตเดียวคือสายแรก ถ้าคอร์ด 1 สายแรกจะเป็นอย่างนี้ ถ้าคอร์ด 4 สาย 1 จะอยู่ตรงนี้ต่างกันแค่นิดเดียวไงคราวนี้ให้เพื่อนๆเพิ่มที่สายที่ 4 ด้วย คอร์ด 1 เพิ่มสาย 4 ก็จะเป็นอย่างนี้ Major Pentatonic พอเป็นคอร์ด 4 เพิ่มที่สาย 4 ด้วย เพื่อนๆสังเกตว่าจะต่างแค่โน้ตเดียว ถ้าคอร์ด 1 ถ้าคอร์ด 4 คราวนี้มี 2 ตำแหน่งและสาย 4 กับสาย 1 สำหรับคอร์ด 1 นะครับ สำหรับคอร์ด 4